สวัสดีครับ ก็ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเจ้าตัวสิ่งนี้นะครับ ที่มันมีขาสูงๆตัวนี้ ซึ่งมันจะเป็นเซ็นเซอร์จับแสงนะครับ ก็คือเหมือนกับเป็น photo ถ้าเรียกชื่อจริงๆก็คือเป็น photo sensor หรือก็คือ photoresistor เหตุผลที่มันชื่อนี้เพราะว่ามันก็ตามชื่อนะครับ มันเป็น resistor แหละจริงๆ แต่มันเป็น resistor ที่ ไม่ได้มีค่าคงที่ มันเป็นค่าที่ขึ้นอยู่กับว่ามีแสงมา โดนมันแค่ไหน ยิ่งมีแสงมาโดนมันค่า resistor มันก็จะยิ่งต่ำลงนั่นเอง ซึ่งมันก็จะเป็นเหตุผลที่ทำให้มันเกิด ค่า voltage ที่มันต่างกัน ทำให้เราสามารถเอาค่านี้มาอ่านได้นะครับ ก็ วิธีใช้มันก็มี เขียนบอกอยู่ในตัว specification ของ Adafruit อยู่แล้ว ถ้าใครสนใจก็เข้าไปในเว็บไซต์ของ Adafruit ไปอ่านได้นะครับ โอเค ก็ ผมเอามา เชื่อมกับ โปรเจกต์ของผมที่มันเกี่ยวข้องกับตัว ปั้มน้ำตัวนี้ ซึ่ง ถ้าเกิดว่าใครได้ ดูคลิปก่อนหน้านั้นก็จะเข้าใจ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ดูก็เข้ามาดูในช่องผมนะครับ มันก็จะมีคลิปที่มันต่อกันเมื่อวาน ประมาณเมื่อวานน่าจะเมื่อวานแหละใช่นะครับ ก็โอเค ก็ ตอนนี้สิ่งที่ผมกำลังทำก็แค่ว่า จากเดิมเนี่ยมันไม่เคยมี photo ตัวนี้มาก่อน ตัว เซ็นเซอร์แสงเนี่ย ตอนแรกมันก็มีแค่ตัวข้างล่างนี้ใช่ไหม ครึ่งหนึ่งของ baseboard ข้างล่าง แต่ผมเพิ่งมาต่อเนี่ยทีหลัง สิ่งที่ผมทำมันจริงมันก็แค่ ขีด อีกเส้นหนึ่งขึ้นมาเป็นขนานขึ้นมา จากที่ เริ่มต้นก่อนนะครับ โอเค ตรงเนี้ยมันเป็นเส้นที่มาจาก จุด ขออนุญาตขยับ มันเป็นเส้นที่จะมาจากจุดนี้ครับ มันมาจาก 3.3 โวลต์ มันเป็น 3.3 โวลต์จาก Arduino Uno นะครับ มันเป็น 3.3 โวลต์ 3.3 โวลต์ตัวนี้ ผมก็ จำสายสีส้มนี้ขึ้นมา มาลงตรงนี้ครับ แล้วก็มาลงขาหนึ่งของเจ้าตัว เซ็นเซอร์สองเซ็นเซอร์แสงนะครับ อีกขาอีกข้างนึงเนี่ย มันจะมีออกไปสองข้าง มันจะมีออกเป็น resistor ตัวนี้ประมาณ 1,000 กิโลโอห์มนะครับ ซึ่ง 1,000 กิโลโอห์มก็ออกไปใช่ไหม แล้วก็ไปเข้าขั้วลบ เข้าขั้วลบก็เข้าไปรวมกับขั้วลบตัว ground นะครับ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่ ก่อนที่จะไป resistor นะ ก็จะมีตัวหนึ่งที่ จ้ำสีเขียวเนี้ยกลับเข้าไปใน analog นะครับ analog ก็คือตัวนี้ผมใช้ A2 แต่ว่ามันจำเป็นต้องใช้ A2 ก็ได้นะครับ ใช้อื่นก็ได้ โอเค นั่นก็คือประมาณนั้น ทีนี้ ผมเอามันมาเกี่ยวได้ยังไง ผมเอามาเกี่ยวมันตรงที่ว่าณ ตอนนี้ โอเค ผมสามารถ ได้ calibrate มัน เมื่อกลางวันนี้ แล้วก็ได้ ให้มันเหมือนกับ คือตอนแรกมันก็จะได้เป็นค่าอนาล็อกใช่ไหมมันยังไม่ได้มีหน่วยเป็นลักซ์โดยตรง ค่าลักซ์คืออะไรค่าลักซ์ก็คือเหมือนกับ อารมณ์ว่ามันว่า ยิ่งลักซ์น้อยก็คือ ห้องแบบมืดๆอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าแบบห้องสว่างๆหรือแบบกลางแจ้งกลางแดดเลยเนี่ยก็จะแบบค่าลักซ์ก็จะสูงประมาณนั้นนะ ก็ มันก็คือ calibrate มาจากค่า voltage ที่มันต่างไป ซึ่ง ผมแปลงแล้ว calibrate แล้วเสร็จแล้วนะครับตอนนี้มันกำลังแบบ ห้องผมก็นี้ก็ผมมีโคมไฟตัวนี้อยู่ก็มีโคมไฟที่ค่อนข้างสว่างพอสมควรเพราะฉะนั้น ค่าที่ได้ลักซ์ตอนนี้ก็จะประมาณ 96-97 นะครับซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างสว่าง ตอนนี้ผมมีไฟตัวนึงก็คือไฟดวงนี้นั่นเองนะครับไฟอยู่บนเพดาน ทีนี้ สิ่งที่ผมทำไปในวงจรนี้ก็คือว่าในระบบเนี้ย ผมตั้งให้ อันนี้ก็คือตั้งขำๆมานะ ถ้า ห้องมันมืดหรือก็คือถ้าห้องมันไม่มีแสงอะ ถ้าเกิดว่ามันเริ่ม ค่าลักซ์ต่ำกว่า30หรืออะไรเงี้ยให้มันทำการปั๊มน้ำนะครับ ก็ โอเคตอนนี้ผมเปิดไฟอยู่ใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวผมลองเอามือปิดก่อน อ่ะมันจะมาอีกรอบนึงโอเค ผมตั้งใจ ให้เป็นอย่างนี้ใช่ไหมก็คือว่าถ้าเกิดว่ามันสว่างก็คือมันก็จะไม่เกิดอะไรขึ้น แต่ถ้าเกิดว่ามันเริ่มมืดเมื่อไหร่มันจะค่อยเริ่มปั๊มนั่นเองซึ่งตอนนี้ผมมีปั๊มตัวนี้ออกมา ไฟอย่างนี้ผมบอกไปไฟในคลิปก่อนหน้านี้ไฟตัวนี้มันเป็น12โวลต์ไม่ได้เกี่ยวกับตัว Arduino มันแค่ควบคุมในทรานซิสเตอร์ทีหนึ่งนะครับสมมติเราไม่รู้อีกทีนึงปิดจึ๊บ จึ๊บ เดี๋ยวมันจะมาอีกครับโอเคครับ นี่ถ้าเกิดว่าผมปล่อยทิ้งไว้มันก็จะไม่เกิดอะไรขึ้นใช่ไหม ถ้าผมกด สวิตช์ไฟตรงนี้นะครับผมมีสวิตช์ไฟอยู่ตรงนี้ผมปิดชึบ โอเค ที่เหลือคือผมต้องไปปิดโคมไฟของผม ผมปิดโคมไฟแล้ว ตอนนี้ก็คือห้องมืดแล้ว โอเคพอห้องมืดปุ๊บมันก็จะเริ่มปั๊มไปเรื่อยๆนะครับเพราะห้องมันมืด ทีนี้ผมจะ เปิดไฟ ผมเปิดไฟละ เปิดไฟปุ๊บ หยุดละ นะครับอันนี้ค่าลักซ์ก็จะอยู่ประมาณที่9 90 กว่าๆ91อะไรอย่างงี้ ก็ยังถือว่าสว่างอยู่ สำหรับตรงนี้นะสำหรับณตรงจุดนี้นะ ก็โอเคนะครับประมาณนั้นนี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งของการใช้เจ้าตัว photo sensor หรือว่า photo resistor ตัวนี้นั่นเอง ก็ ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่รับชมนะครับสวัสดีครับ